สวัสดีครับ ฝากทุกคนนะครับ ที่ผมไปหาเนี่ย ที่ผมไปพบเจอ ตอนนี้มันมีบางคนเนี่ยได้รับผลกระทบ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของผมเนี่ย เขาตกงานบ้าง หรือเขาอาจจะโดนพักงาน โดนสอบสวน และมันมีตัวการใหญ่อยู่ ฝากผู้ใหญ่บ้านนะครับ อย่าสนับสนุนอะไรที่มันแปลกๆ เข้าใจไหมครับ เด็กเบิ้ลรถอะไรเนี่ยต้องตักเตือนนะ มันมีคนเนี่ยโจมตีผู้ใหญ่บ้านอยู่ด้วย นะครับผู้ใหญ่หมู่ 6นะครับ ผมขออนุญาต เตือนนะครับ มันมีคนโจมตีพี่อยู่ด้วย พอพี่คุมไม่อยู่ เอาไม่อยู่ มีคนวิพากษ์วิจารณ์ นะครับ เพราะฉะนั้นพี่ต้องทำอะไรมันจริงจังหน่อย เตือนก็เตือนให้มันจริงจังหน่อยนะ พอเวลาผมอัดคลิปเนี่ยเสียงรถดังว้าวว้าวว้าว แล้ว กล้องวงจรปิดบ้านผมเนี่ยมัน ที่ สำนักพระราชวังเขาดูอยู่ และมีคนโจมตีพี่อยู่ด้วยเนี่ย นะ มันเป็นเรื่องจริงนะ พี่จะทำอะไรก็พี่ก็คิดเอาแล้วกัน ครับ ไปเข้าข้างคนผิด ไปปกป้องเขา แต่เขาลับหลังเนี่ยเขาโจมตีพี่ คิดเอาแล้วกัน นะ ที่จะทำอะไรพี่ก็ทำ ผมเตือนด้วยความหวังดีครับ มันมีคนโจมตีจริงๆนะ แต่เขาไม่ได้มาโจมตีให้พี่รู้แล้วนะเขาคุยกับคนข้างนอกภายนอก สร้างภาพลักษณ์ให้เราเสีย ไม่โอเคผมไม่โอเคเหมือนกัน ส่วนเรื่องของผมเนี่ย ผมเนี่ย สร้างภาพลักษณ์ให้ข้าราชการเสียครับ ข้าราชการต่างหากครับ ที่ทำตัวเองนะครับนะ ผมไม่ผิดนะ เข้าใจไหมครับ ความดีที่ผมขอเนี่ยต่อรองเนี่ยมันเยอะ คุณเลือกที่จะสืบประวัติผมเองนะ เลือกที่จะยัดเยียดความผิดให้ผมเนี่ย แล้วคุณได้รับผลกระทบพอคุณได้รับผลกระทบแล้วคุณสืบหาว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวใครเป็นคนให้หลักฐาน นะตัวพวกคุณเองเนี่ยนะครับให้หลักฐาน โดยที่พวกคุณเนี่ยเข้ามาให้โทรศัพท์ผม ฮะข้อมูลมันก็หลุดต่างประเทศเนี่ยผม <laughs> ก็พูดถึงใครอยู่ผมชื่นชมใคร แล้วคุณไม่คิดหรอว่าเขาจะไม่ปกป้องผม พูดอย่างเงี้ยประเทศสเปนเนี่ยเขาเฝ้าดูผมอยู่ไหม อ่ะ ดูใน YouTube ผมเนี่ย ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยประเทศบรูไนเนี่ยผมเคยปกป้อง เกียรติยศและศักดิ์ศรีอาจจะเป็นเรื่องนิดเดียวครับแต่เขาเนี่ยประทับใจทั้งประเทศคนทั้งประเทศประทับใจครับ เข้าใจไหมครับ พอคนทั้งประเทศประทับใจเนี่ยคิดว่าเขาจะไม่ทำให้หรอครับ เขาไม่แค่ไม่ออกมาแสดงตัวตนเองว่าเขาเนี่ยดูแลอยู่ปกป้องสมพงษ์อยู่ นะเขาไม่ประกาศให้โลกรู้นั่นเองครับ นะครับเราต้องดูแล้วว่า สมพงษ์ทำอะไรให้กับเขาสมพงษ์ทำอะไรให้กับประเทศฝรั่งเศส ฮะสมพงษ์ทำอะไรให้กับประเทศสเปน สมพงษ์ทำอะไรให้กับประเทศไทยประเทศไทยคือใครครับ บุคคลที่อยู่ในราชวงศ์จักรี นะปกป้อง โพสต์บอกกล่าว ไม่ไปแจ้งความว่าจริงครับ นี่ประกาศเนี่ยผมแจ้งความผ่านออนไลน์นะครับ เข้าใจไหมครับ ทีนี้นักการเมืองเนี่ยก็อย่าไป บ้านที่ผมไปเนี่ยผมไม่เคยรู้จักกับน้องของเราประธานไกด์อ่ะวันนั้นผมช่วยเหลือ หลานชายเขานะหลานชายเขาล้มมอไซค์ครับ ก็อย่าไป คิดว่าเขาเป็นคนให้ข้อมูลนะ เด็กก็ทำงานนะครับอย่าไป รบกวนเขานะ ที่ผมบอกทีมงานตาสับปะรดเนี่ย มันมีแหละครับคนดีนะเขาก็อยากเข้ามาดูมันไม่แปลกหรอกครับ นะถ้าจะเอาโดรนบินเข้ามาดูเนี่ยเป็นร้อยลำเนี่ย <laughs> เคยเห็นหรือเปล่าครับ มาเต็มท้องฟ้า ทีนี้ ก็อย่าไปข่มขู่ยิ่งคุณไปข่มขู่คนอื่นเท่าไหร่เนี่ยตัวคุณต้องเสียเท่านั้น เด็กมันไม่ได้กลัวนะครับ นะ เด็กมันไม่ได้กลัวคนไม่ดีนะเด็กมันเกรงใจคนดีมากกว่า เด็กมันเกรงใจผมมากกว่า ที่เลือกที่จะกลัวคุณนะ เด็กมันอายผมมากกว่านะถ้าไม่ออกมาปกป้องผมเนี่ย เด็กมันอายครับ นะ พี่เขาทำให้ขนาดนี้ พี่น้องเราเนี่ยอยู่ในป่า เด็กมันอาย ผมโพสเนี่ยดังกระชอนไปถึงทั่วโลกนะ เฮ้ยใครเนี่ยมาจากไหนเนี่ยขออภัยโทษให้กลุ่มก่อการร้าย เท่านั้นแหละครับ ผมก็นี่ก็คือผมปกป้องกลุ่มก่อการร้าย ปกป้องยังไงปกป้องไม่ให้ทำผิดต่อไป เข้าใจไหมครับไม่ใช่ว่าเฉพาะกลุ่มก่อการร้ายด้วยปกป้องพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ทุกศาสนา นะ คุณจะบอกว่าปกป้องไงอย่างเงี้ยก็ผมขออภัยโทษให้มันหมดมันจบสิ้นเลยนะ ฮะ มีกฎหมายรองรับเนี่ย ผมไม่ได้ขอว่าไม่มีกฎหมายรองรับนะต่อไปญาติพี่น้องก็ต้องรับผิดชอบนะถ้าเกิดคนพวกนี้กลับไปทำเรื่องแบบนี้อีก คนที่เป็นกลุ่มก่อร้ายเนี่ย มันหนักกว่าอีกนะ ต้องดูด้วยว่าสิ่งที่เขากราบทูลขอเนี่ย เขาขอแบบไหน เขามีอะไรค้ำประกันเขามีอะไรเป็น เครื่องพิสูจน์ว่าเขาทำรางวัลที่สมควรได้รับการอภัยโทษต้องรอก่อนนะครับไม่อย่าวิพากษ์วิจารณ์ไปก่อนนะ ถ้าเกิดมันมีข่าวว่าเขาขออภัยโทษจริงเนี่ย คุณต้องรอดูหลักฐานเขาก่อนว่า หลักฐานที่เขาส่งไปเนี่ยคืออะไรแต่ถ้าคนที่รู้แล้วเนี่ยก็นิ่งไว้ มันรู้แล้วว่าตัวเองทำเรื่องแบบนี้อยู่ ศัลยกรรมเนี่ยนะ มีไหมครับคุณลุงอิง เดี๋ยวที่ถามเนี่ยคือก็เห็นว่าท่านเนี่ยเป็นนักการเมืองใหญ่ก็น่าจะสืบหาได้นะไม่ได้ถามว่าใส่ร้ายท่าน นะ คิดกันขนาดนั้นเนี่ย ทีนี้น้องๆที่ผมรู้จักก็ระวังตัวด้วย มันอาจจะพวกนี้มันอาจจะบ้าคลั่งได้นะ ยิงคนเล่นฝั่งปลาเพราะอะไรทำให้เห็นว่าใครอย่ามาสะกิดมันอย่าไปช่วยสมพงษ์เขาจะยิงคนอื่นให้ผมดูนะครับ เขาจะยิงคนอื่นให้กับ คนที่ช่วยผมเนี่ยดูให้เห็นนะว่า นี่บทสรุปสุดท้ายของคนที่ช่วยผม ผมเชื่อว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนั้นนะ ก็ระวังตัวหน่อยครับ อธิษฐานไว้ว่า ช่วยเพราะ เห็นว่าเป็นคนดี เห็นว่าช่วย คน คิดว่าส่วนรวม ไม่มีใครทำอะไรเราได้อย่ากลัว เราจะช่วยเพราะหาผลประโยชน์ เดี๋ยวพวกมันครับตายด้วยตัวมันเองนะครับ มาซุ่มยิงผมบ่อยๆก็ปืนลั่นใส่มือเอง ลูกกระสุนถอยหลังเคยเห็นไหม อาจจะเป็นไปได้ ไม่เดินหน้าเดินหลังเดินถอยหลัง ยิงโดนหินแล้วมันกระเด็นไปโดนหัวมันอาจจะโดนได้เป็นไปได้นะ สวัสดีครับ